ผ่านไปสองนาทีแล้วนะครับ
จบ
เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับคุณนอมา
<laughs> พยายามค่ะ เล็งมือแล้วค่ะ อันนี้คืออะไรกรรไกรเหรออันเนี้ย กรรไกรเหรอ
เหลือสองนาทีแล้ว
พี่ตอบน้องก่อนกรรไกรเหรอ
ไหน
อันนี้อันเนี้ยอันเนี้ย
ที่ดัดขนตา เอาวางไว้หน้ากระจก
จริงเหรอโอ
ฮัลโห้ล
มันเหมือนกรรไกรมากเลยอ่ะมันเหมือน <laughs> กรรไกร
โทษนะมันไม่ใช่ที่ดัดขนตาหรือกรรไกรทั้งสิ้นค่ะ
คืออะไรอ่ะ
โอ้ชิงชิง
โอ้ไม่ไหวแล้วมันคือไอเนี่ยที่นวดหน้าแบบให้หน้า V shape อะ
มันคือที่ดัดขนตา
ไม่ใช่ พี่ไม่รู้จักเหรอมันคือที่นวดหน้าจริง
มันคือ ที่ดัดขนตา
ๆมันไม่ใช่
อย่าไปเถียงเชฟได้ไหมฮะฮะ
แล้วนี่อะไรอ่ะนี่คืออะไรอันนี้คืออะไรนี่คืออะไรอะไร
ไอ้นี่ไงที่ยกของที่ยกน้ำอ่ะ
ฮะ
แล้วก็เอาทิชชู่อันนึงไว้เอาเอาเอาทิชชู่อันนึงไว้ตรง ไม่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  เอาไว้ตรงข้างบนน่ะเอาไว้ตรงข้างบนของชั้นสิ
อะ
นะนั่นแหละ
<gasps> พี่ลีรู้ได้ไงว่ามันแขวนได้
I am the one, the